คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับ ผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา แป๊บหนึ่งนะ แอดขยับหน้าจอก่อน <laughs> โอเค ช่วงเวลานี้นะครับ อยู่เป็นช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ทุกคนสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม Power of Thor Mega Way นั่นเองนะครับ ทุกคนทำไมพักนี้แอดกินน้ำน้อยหรือเปล่าเนี่ยนะชอบพูดแบบลิ้นพลันนะครับผม <laughs> โอเค ก็เป็นเกมเทพเจ้าทอนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทุนมานะครับ 1,000 บาทนั่นเองนะครับ ทุกคน จัดไปก่อนเลย อุ้ยเอาเบ็ด3พอ จะได้ซื้อหลายรอบหน่อย ไป กดไปเลยนะ จัดไปครับผม ก็ลุ้นนะครับทุกคน เบ็ด3นี้ลุ้นนะ โอ้โห ดอกแรกก็ลอดเข้าไปแล้วครับผม โอ้ แย่เลย จัดไปอีกที จะได้ไหมเนี่ย จะกะว่าจะลุ้นให้ตันไปเลยทุกคน รอบนี้น่าจะได้อยู่นะแอดว่า เฮ้ย เอ้ย เอ้ย สวยครับทุกคน ไปต่อครับ ขึ้น 18 หรือเปล่า ปึ๊บ ได้อยู่ทุกคน เอาอีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับทุกคน อย่านะ ขอร้อง สบาย บือสะดือโบ โอเค 22 หมุนนะครับทุกคน เฮ้ย ใจจะวาย <laughs> ขอนอย่าเพิ่งมานะ แต่ก็ขอให้มานะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มาเลย แต่อย่าเพิ่งมาตอนนี้ ขอเก็บคูณไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะ สวยครับทุกคนเก็บคูณอันนี้เขาเรียกว่ามาดีเลยนะ เดี๋ยวหลังๆค้อนมาจะได้รู้เรื่องกันไปเลย อ่ะ คูณ9แล้วครับผม ได้คิวครับดอกนี้ เฮ้ย อะไรมาเนี่ย อ๋อ อันนี้คือ free game ปะ หุยสวยเลย บวกไปอีก4รอบทุกคนรอบนี้ 26 หมุนรวมกันแล้ว เอาเรื่อง ค้อนไม่มาเลยนะครับ เอ้า พูดถึงก็มาแล้ว โอ้โห แต่ว่าคูณน้อย อะไรเนี่ย 117 ปัดโถ big win เรียบร้อย อาจจะมาแค่ครั้งเดียว แต่แอดเคยได้สองรอบถึง3รอบเลยนะ เกมเดียวอะ ค้อนมาแบบบั๊กเฉยอะ โห เคมาก่อนได้ไหมอะ ตรวบไม่มา โอ้โห free spin เยอะนะครับทุกคนแต่หน้าลายไม่เข้าเลย เฮ้ย ได้คิวต่อ อ่ะ ค้อนมาอีกสักรอบจะดีมาก เค เฮ้ย หน้าลายไม่สวย เอาแล้วไง จะไม่ได้กำไรเลยใช่ไหมเนี่ย หมุน เท่าไหร่อ่ะ 26 หมุนนะ ทุกคน คูณก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วแหละตอนเนี้ย ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราก็เล่นไปตาม <laughs> เล่นไปตามน้ำนะครับทุกคน บิ๊กวิน 105 ครับ เหลืออีก1รอบ โอ้โห ช่องเล็กมาก็ไม่ได้หน้าลายอีก จบ อุ้ย ได้อยู่ดอกนี้ มองไม่ทัน สวยครับ 221 ครับทุกคน ก็จบไปที่ 740 นะ 26 หมุน ดอกแรก โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดอกแรกทุกคน ดอกแรกเราฟรีไป อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ขอเบ็ด5เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ กดไปเลย มาเพิ่มไหม มาเพิ่มไหม โอ้โห หน้าลาย ยังสวย โอ้โห เอ้ย คิดว่าไม่รอด เอาไงดีวะเนี่ยทุกคน โอ้โหเรียบร้อยครับบลอสครับผมเอางี้วัดใจถ้ามาขนาดนี้แล้วเราก็ bet 6ไปเลย มา โหลุ้น3รอบเลยนะเนี่ย เอางี้เดี๋ยวไปก่อน <laughs> โอ้ไม่ไหวเดี๋ยวขอ10รอบก่อนแล้วกันหน้าลายให้มาเถอะ ได้เจต่อครับทุกคนเดี๋ยวเก็บคูณไปก่อนโอ้โหเอจะมาให้หรือเปล่าเนี่ย เอไม่มาจริงด้วย อ่ะเออีกรอบมาอยู่รอบนี้ โอ้โห แอดเบื่อที่จะลุ้นจริงๆเลยนะเกมแรกก็โดนไปแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าแอดลุ้นแล้วไม่ได้นี่จบเลยนะทุกคน เคไม่มาด้วยไม่เป็นไร เหลืออีก4หมุนครับ โอ้คอนทำไมเกิดอะไรขึ้น เสียดายนะทำไมมาอย่างนั้นน่ะ น่าจะไม่ได้แล้วแหละถ้ามาแบบเนี้ยรู้ชะตากรรมนะครับผม เดี๋ยวเกมหน้าเราจะได้ซื้อ bet อะไรเนี่ยถ้ามาแบบนี้ เดี๋ยวอาจจะเป็น bet 3เนาะ โอเครอบสุดท้ายครับ โอ้โหได้10ดอกนี้รู้เรื่องไปดิครับผม มาดอกสุดท้าย <laughs> 384ครับดอกนี้โอเคเดี๋ยวซื้อ bet 6ไปต่อเลยได้อยู่นะแบบนี้นะ จัดไปทุกคน อ๋อมัน700แล้วนี่เมื่อกี้ไม่รู้ไม่งั้นเพิ่มเป็น bet 7ไปเลยนะ เอายังไงดีรอบนี้ก็ยังไม่กล้าลุ้นอยู่ดีนะครับทุกคนแล้วดูดิเวลา bet หนักๆนะ ยังเสี่ยงเลย ค่อยๆเก็บคูณไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ถ้าได้ค้อนอีกสักดอกหนึ่งนี่จะสวยงามมากเลยนะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาอีกหนึ่งเกมเลยนะทุกคน โอ้โหค้อนมาเอ้ยได้หน้าลายอยู่โอ้โห2,700เรียบร้อยมาเฉยเลยทุกคนต่อด้วย9ครับผมแล้วก็เจไปอีก453นะครับทุกคนแล้วก็ไหลไปอีกทีครับจังหวะนี้โอ้โหไม่คิดเลยครับทุกคน เรียบร้อยได้ถอนเฉย โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ epic win ครับผม 3,500 มาเฉยเลย ตัวแพงด้วยนะประเด็น บ้านเกือบแตกไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห นี่มาทีมาแบบนี้นี่เองนะ บอกเลยว่าของจริงครับผม นี่ขนาดเมื่อกี้คูณ7ได้นะ ถ้าคูณ20กว่าทุกคนกี่หมื่น โอเค ก็ คงต้องไม่ต้องไปต่อกันแล้วแหละเนาะ ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวแอดดูก่อนแป๊บหนึ่ง 3,800 นะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่า โอ้โห มีเพิ่มไหมเนี่ย รอบนี้แตกที่เบ็ด6ครับผม สวยงามมากๆเลยทุกคน เอ้า คิดว่าจะเข้าฟรีเกมเอง มาแอดขอไอ้แค่1รอบนะครับทุกคน เอาเป็นเบ็ด800ครับ ไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มไหมครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วต้องเอาให้มันสุดๆไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับผมเล่นไปชิวๆ คงไม่ต้องลุ้นแล้วแหละเนาะ บางทีลุ้นเพิ่มมานะครับ ได้เพิ่มมาอีก แต่ก็ไม่ได้เงินเพิ่มนะ <laughs> อุ้ยได้9สวย ข้าวทอง มาอย่างเยอะเลยทุกคน โอ้โห ยังติดใจ ดอกเมื่อกี้อยู่เลยทุกคน คิดว่ามาเมื่อกี้จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอ้า ค้อนมาอีกแล้ว โอ้โห เสียดายไม่มีหน้าลายให้ค้อนขยับมานะ โอ้ my god ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบนี้แอดไปดีกว่านะ เดี๋ยวแอดจะไปดูว่ามันกี่เท่านะ ไอตัวที่ว่าแอดได้ค้อนไปนะครับ เอามาอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วเฮ้ย ขยับไหม ขยับแต่ไม่ได้อะไรนะ ถ้าแบบนี้ ทุกคน มันไม่มีหน้าลาย ไม่เป็นไร เสียดาย เสียดาย ตอนนี้คือไม่เป็นไรแล้วแหละ เพราะว่าเรามีกำไรแล้วแหละ อ่ะโอเค รู้เรื่อง ขาดทุนไปนะครับ ไม่ได้เพิ่มนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ให้ภาพมาเล่าเรื่องแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อัปเดตคลิปเก่าๆนี่แหละ แล้วก็ช่วงเวลาที่เล่นนะครับผมอันนี้แอดเล่นช่วงเวลาตอนนั้นอยู่ที่3ทุ่มนะครับทุกคนที่เริ่มเล่น สำหรับเกมเทพเจ้าทอขอบคุณมากเลยนะครับ เทพเจ้าของเรานะครับ วันนี้แจกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจให้กับ Tomorrow นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดฝากกดFacebook Fanpage นะครับ Tomorrow ตามชื่อช่องเลยนะครับ พิมพ์ว่าเลข2 MORROW หรือว่า W ก็ขึ้นนะครับผมมีกิจกรรมอยู่นะมี ประกาศพรุ่งนี้1 กิจกรรม แล้วก็ประกาศวันที่ 8 อีก 1 กิจกรรมนะครับ ทุกคนมาร่วมเล่นกันได้เลยเนาะบายครับผม